สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า Bonjour mes amis français, ça va? <laughs> Moi ça va, je vais au travail là. <laughs> Je suis prête à arriver, je suis arrivée au parking. <laughs> ทักทายสบายดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเช้าวันพุธวันนี้นะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกคนนะคะเด้อเมื่อนี้ก็สิมาทักทายบอกพี่น้องเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะว่า ยายศิริพรเปลี่ยนใจนะคะ เปลี่ยนใจสิบ่กลับเมืองไทยจากปีนี้นะคะ เพราะว่า มีการบ่สะดวกปานใดนะคะ อืมก็สิเลื่อนตัวกลับปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อรายงานเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่ากลับไปก็สิทันเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดหยังได้พี่น้องเพราะว่าที่ก็บ่ทันได้เข้าที่เข้าทางนะคะก็สิรอให้ฝนตก ให้ดินมันเข้าที่ปกติจากสองปีซะเนาะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะก็สิได้มีเวลาเก็บเล็กผสมน้อยไปนำเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดบ้านน้อย บ้านน้อย <laughs> บ้านน้อยพออยู่ได้พี่น้องนะคะก็สิได้เฮ็ดส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นล่ะพี่น้องนี่ล่ะก็มารายงานว่าสิบ่กลับเมืองไทยปีนี้เด้อค่ะเด้อจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องจ้าสู้ๆคนทำงานนะคะเนาะอืมบ่ค่าครองชีพก็แพงเออมันก็บ่พอสิว่าสิได้เก็บไว้กะด้อกะเดี้ยเฮ็ดงานเมืองนอกเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็แพงนั่นล่ะก็รายงานตามนี้พี่น้องก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้แหน่สู้ๆแม่บ้านโรงแรมห้าดาว ไปแล้วค่ะพี่น้องทำงานแล้วค่ะ บ๊ายบาย